บริษัทซับโปรไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับ วันนี้พามาชมสินค้าอีกหนึ่งรายการรถไถคูโบต้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ คันนี้เป็นรุ่น เอส พี นะครับ รุ่นพิเศษ Special ครับ ของ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ก็จะเป็น แอล ห้าสิบ ครับ เครื่องยนต์สี่สูบ แปด เกียร์เดินหน้า แปด เกียร์ถอยหลังครับ อุปกรณ์ สอง ชิ้นผ่านหน้าผ่านหลัง คันนี้เราเก็บเช็ครั่วซึม เก็บงานให้พร้อมใช้เรียบร้อยครับ ขายสดและผ่อนครับ ขายสดและผ่อน คันนี้ส่งเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับ เจ็ดพันห้าร้อย ครับ ขออภัย ส่งเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย จัดได้ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน ที่เหลือก็เป็นเงินดาวน์ครับ ส่ง หกสิบ งวด ดอกเบี้ย สิบเอ็ด สิบเอ็ดถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ สวยๆครับ เช็คสภาพให้พร้อมใช้ แอล สาม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ครับ ซื้อวันนี้แถมฟรี หก รายการ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ใบมีดหน้าขึ้นลงได้ปกติครับ ฐานทวน เราเก็บสีให้ใหม่ เช็คให้พร้อมใช้ครับ ทำสีให้ใหม่เรียบร้อย ขายสดและผ่อนรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว เอส พี ครับ Special พิเศษ สนใจมาทดลองขับได้ที่บริษัทซับโปรไฟแท็กเตอร์วาปีจำกัดครับ โดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร สินค้าดีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส พี ครับ เริ่มต้นผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะครับ มีค่าโอน ค่าประกันชีวิตลูกค้าเพิ่มครับ บริษัทซับโปรไพรแท็กเตอร์วาปีจำกัดรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนสี่เลนบริหารงานโดยผมช่างยูอนุพงษ์โพไพร ชื่อนี้การันตีคุณภาพครับ ลูกค้าสนใจนะครับจับจองได้ครับหรือว่าสะดวกมาชมรถก็เชิญได้ครับที่บริษัทซับโปรไพรแทรกเตอร์ ดูหน้างานได้ครับ จะมาดูรถไม่ต้องมัดจำก่อนนะครับมาดูก่อนค่อยคุยราคากันก็ได้ครับ L สี่เจ็ดศูนย์แปด เอส วี สนใจติดต่อมาได้ครับ เก็บสีให้ใหม่ อย่างหน้าอย่างหลังพอใช้ครับ ฐานพวนทำสีให้ใหม่ ฐาน ซี เอ็ม ที ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด ครับ ศูนย์ หก สอง สอง ห้า แปด สอง ห้า สอง ห้า บริษัทซับโปรไพรแทรกเตอร์รับซื้อขายแลกเปลี่ยนตีเทิร์นรถและอุปกรณ์ทุกชนิดครับ